สวัสดีครับ ช่อง APPVIEW.P ครับ ก็เกม Speed Drifter ครับ วันนี้ก็จะมาลงแรงกันครับ ก็จะใช้รถ Chaser ครับผม BlackLight chaser ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับสนามนี้ ก็ขอเวลาเข้าเกมสักครู่ครับ มาครับก็คือสนามนี้จะเป็นสนาม Highway 1 ครับ เป็นชื่อสนาม Highway 1 ก็สนามนี้ไม่เคยเล่นครับ เป็นสนามน้องใหม่ เป็นสนามใหม่สำหรับผมส่วนตัวของผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสนามนี้จะยืนโพเดียมกันได้ไหมครับ 1 2 3 หรือว่าจะไม่ติดอันดับครับ ก็ BlackLight chaser ก็จะมีใช้อยู่ประมาณ 3 คันครับ แล้วก็ Moonlight อยู่ 1 คัน แล้วก็คันขวาสุดนะครับจากของคลิปก็จะเป็นคันเหลืองนะครับ ก็สวยดีครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ 2 1 ไปครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ก็คู่ขี้ครับ ไปแล้วครับ คู่ขี้ครับ คู่ขี้สูสีเข้าวงในครับ ปืดไป ตอนนี้อยู่ที่ 2 อยู่ครับ ก็ยังตามที่ 1 อยู่ครับ เป็นรถรุ่นเดียวกันครับ Class A Class A ครับผม เป็น BlackLight chaser เหมือนกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่ 2 อยู่ตามกันไปครับ เกาะกันไป ก็เดี๋ยวดูครับว่าจะแซงได้ไหม ไป ปืดดิฟไป ปืดไป ยังตามอยู่ไกลๆครับ ส่วน 3 4 5 6 ก็ตามกันมาครับ ประมาณไกลๆก็อยู่ประมาณ 1 ช่วงโค้งครับ ตอนนี้ผมก็ตามอยู่ที่ 1 อยู่ครับ ตอนนี้ไปครับ น่าจะประมาณ 1 ช่วงโค้งเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะดูครับว่าตามทันไหม ไป ปืดทำงานแล้วครับ 4 ท่อครับเทอร์โบ ไป ปืดไป อุ้ย ตกเลยครับ ผิดเข้าช่องผิด ไปปึ๊บแต่ก็ยังไม่เสียหายครับ ตอนนี้ก็ยังตก แต่ว่าก็ทำให้ที่ 1 ยืดระยะทางออกไปได้อีก เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ ไปปืดโค้ง ไป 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 โค้งปืดดิฟปืดไป ไปครับ สนามก็ดูเนียนๆครับ มองช่องผิดช่องถูกก็ตกท่อเนี่ยมาแล้วอ้าวอีกแล้ว เห็นไหมครับ มาแล้วครั้งที่ 2 ครับ อันนั้นตกน้ำนี่ตกท่อถนนอีกแล้วครับ ตกล่องไปครับ แต่ยังไม่เสียหายครับ ดีที่ว่าทิ้งที่ 3 ไปเยอะครับ ไปปืดตามที่ 2 อยู่ตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับผม แต่ก็ตามเห็นชื่ออยู่ไกลๆครับ น่าจะประมาณ 1 โค้งครับ ไปปืดไปปืดโค้งโค้งในวงในสวยครับปืดไปปื ด วงในไม่ได้ก็วงนอกไปครับไป ตอนนี้ต้องฝึกเข้าวงในหน่อยครับผมจะได้ ย่นระยะทางได้ปืดไป ใกล้แล้วครับ7 6เข้าฟิตปืดไปแล้วครับ ก็เข้าเป็นอันดับ2ครับสถิติ2นาที5ครับผม2นาที5ก็ตกล่องน้ำตกท่อตกถนนไป2หนครับผม เนี่ยครับขึ้นอยู่ยืนโพเดียมครับ2คัน ได้อันดับ2ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่แรง35ครับ คะแนน ECU ก็อยู่315ครับผม315แต้ม แล้วก็คะแนนแรงก็193ครับ193เป็น เก็บแรงกันไปครับ เนี่ยครับเวลาก็2นาที5ครับผมดิฟไป35ครั้งครับผม นี่ครับอันดับ2ก็เวลาโอเคครับ ก็ขอบคุณครับเพื่อนๆ ก็ที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับคอมเมนต์คำใต้คลิปมาได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ